พระคาถาสดุดีพระรัตนตรัย หลวงพ่อกวย ชุตินธโร พระคาถาบทนี้ หลวงพ่อกวยท่านใช้ภาวนาก่อนเข้าจำวัดทุกคืน เป็นบทพระคาถาสดุดีพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสิริมงคลอันล้ำเลิศ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของมนุษย์ เมื่อยามเกิดความสะดุ้งหวาดกลัวหวาดหวั่นต่อภัยอันตรายที่จะมีขึ้นแก่ตน ต้องหันมาพึ่งคุณรัตนตรัย ยึดไว้เป็นหลักด้วยเหตุนี้จำเริญพระคาถานี้อยู่เป็นนิจทำให้เกิดมีเวทมนต์พระคาถา สวดท่องบนภาวนาขจัดปัดเป่าสิ่งเลวร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นหรือได้เกิดขึ้นแล้วให้ร้างจางหายไป พร้อมนำแต่สิ่งที่ดีมีมงคลมาสู่ชีวิตตนและครอบครัวตลอดไป ดีนักแล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโสอนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเนยโย อนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโสอนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเนยโย อนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจติ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตะโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโส อะนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเณยโย อะนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตะโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโส อะนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเณยโย อะนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตะโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโส อะนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเณยโย อะนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตะโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโส อะนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเณยโย อะนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตะโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโส อะนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเณยโย อะนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตะโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโส อะนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเณยโย อะนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตะโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโส อะนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเณยโย อะนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตะโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโส อะนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเณยโย อะนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจะติ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตะโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโส อะนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเณยโย อะนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ พุทโธ มิงคะละสัมภูโต สัมพุทโธ หิปะทุตตะโป พุทธมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ ธัมโม มังคะละสัมภูโต คัมภีโร ทุททะโส อะนุง ธัมมังมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ สังโฆ มังคะละสัมภูโต ทักขิเณยโย อะนุตตโร สังฆะมังคะละมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ